ครับผมขั้นตอนการติดตั้งนะครับผมเราก็ถอด หมุดตัวนี้ออกนะครับ จะมีอยู่ด้านข้างเราก็จิ้มออกแล้วก็งัดแล้วก็สไลด์ไปด้านหน้าครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาถอดน็อตตัวนี้ครับผมเห็นไหมครับ ที่อยู่ตรงนี้สองข้างนะครับผม เราก็จะใส่บูท ตัวยาวลงไปนะครับ <coughs> บูทตัวยาวลงไปนะครับฝั่งนี้ฝั่งละตัวนะครับผม นี่ครับผมเราก็จะใส่เข้าไปเลยผมจะมีน็อตไปให้มีบูทไปให้ครบชุดนะครับ โอเคครับผม นี่ ครับผมเราก็ถอดน็อตตรงนี้ออกนะครับยืนฝั่งนี้ นี่ครับผม น็อตก็จะถอดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาใส่กันคายไว้ครับ อ๋อ ครับ นี่ครับผมมันก็จะมีขายึดตัวยาวไปให้นะครับเราก็ลองด้านล่างนะครับลองใส่แบบนี้ นี่ครับผม ลองใส่เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมทำเสร็จ จะมาถ่ายให้ดู ครับผมหลังจากนั้นเราก็ถอดไอตัว ประกับแฮนด์นะครับ ตัวนี้ของผมผมใส่ยกเยื้องแฮนด์นะครับมันก็เลยแบบ เห็นตามในภาพ แต่ถ้าใครไม่ใส่ยกเยื้องแฮนด์ก็ประกอบเข้าได้เลยครับ จะใส่ยกเยื้องแฮนด์หรือว่าไม่ใส่มันก็ต้องถอดน็อตตรงตรงนี้ออกอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับ ครับผมจากนั้นเราก็นำก้านขายึดตรงนี้ลงไปตรงรูนะครับผม มันจะตรงรูของมันพอดีเลยครับผมนี่ครับผม เสียบเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้น็อตที่ผมแถมไปให้นะครับผม ทางที่ดีนะครับใส่น้ำยากันคายด้วยนะครับ นี่ครับผมเราก็ใส่น้ำยากันคายแล้วก็ล็อกไว้เลย โอเคพอ ครับผมหลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ต้องขยับได้นะครับนะครับ นี่ครับผมแล้วก็จะลองเลี้ยวให้ดูก่อนนะครับ นี่เลยครับ โอเคครับผมประมาณนี้เลยครับถ้าเกิดว่าเราอันนี้ผมยังไม่ได้ปรับนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับก็โหรู้สึกว่า หนืด หนืดหนืดแบบ หนึบมา นี่ครับผม หลังจากที่เราปรับนะครับก็จะหนืดขึ้นนะครับผม นี่ครับผมกระแทกมาแบบ หนืดขึ้นเลยนะครับผม ตัวนี้ไม่ชนกับเรือนไมล์นะครับหลายคนคิดว่ามันชนมันไม่ได้ชนนะครับ แน่โอเคครับผม